สวัสดีค่ะ นักเรียนในระดับมัธยมศึกษาปีที่ 4/2 ในรายวิชาเศรษฐศาสตร์ 1 สำหรับวันนี้นะคะ สัปดาห์ที่ 1 ชั่วโมงที่ 1 เราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของเศรษฐศาสตร์เบื้องต้น ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับวิชาเศรษฐศาสตร์ เศรษฐศาสตร์นะคะ เป็นวิชาที่ว่าด้วยเรื่องของการจัดสรรทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด ใช้ในทางเลือกต่างๆนะคะ ให้ประชาชนเนี่ยเกิดความพอใจมากที่สุด เนื่องจากทรัพยากรธรรมชาติมีจำกัด ในขณะที่ความต้องการของมนุษย์มีไม่จำกัด บุคคลที่มีความสำคัญนะคะในวิชาเศรษฐศาสตร์จะประกอบไปด้วยอดัม สมิธนะคะ ถือว่าเป็นบิดาของเศรษฐศาสตร์นะคะ เป็นชาวสกอตแลนด์ อัลเฟรด มาร์แชลนะคะ เป็นบิดาเศรษฐศาสตร์จุลภาคชาวอังกฤษนะคะ จอห์น เมนาเคนนะคะ เป็นบิดาเศรษฐศาสตร์มหภาคชาวอังกฤษเช่นกันค่ะ เรามาดูความหมายของเศรษฐศาสตร์นะคะ หรือ Economic นะคะ หมายถึงการจัดสรรทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด เพื่อสนองความต้องการของมนุษย์ที่ไม่จำกัดนะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าบุคคลสำคัญนะคะ หรือว่าบิดาแห่งเศรษฐศาสตร์นะคะ ก็คืออดัม สมิธ หลักการทำงานของเศรษฐศาสตร์นะคะ ก็คือทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดเนี่ย มันน้อยกว่าความต้องการของมนุษย์ จึงทำให้เกิดการขาดแคลน นำไปสู่การตัดสินใจ และค่าเสียโอกาส ปัญหาพื้นฐานทางเศรษฐกิจ วิชาเศรษฐศาสตร์นะคะ เป็นวิชาที่มุ่งจัดสรรทรัพยากรที่ขาดแคลนนะคะ เพื่อตอบสนองความต้องการของมนุษย์ ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของเศรษฐศาสตร์เลยนะคะ สรุปได้ว่านะคะ เศรษฐศาสตร์นะคะ ประกอบไปด้วย 1 ความต้องการมีไม่จำกัด 2 ทรัพยากรมีจำกัดจึงทำให้เกิดการขาดแคลน 3 จึงเกิดการเลือก และ 4 เมื่อเกิดการเลือกสิ่งที่ตามมาคืออะไร สำหรับวันนี้นะคะ ขอจบการนำเสนอในหัวข้อเศรษฐศาสตร์เบื้องต้นไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ